สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน อันนี้ก็กลับมาจากป่ายางเนาะพี่น้อง ก็เดี๋ยวจะพาลงไปพุ่นเสือตำอยู่ข้างล่างสิพาไปเฮ็ดหยังกัน พี่น้องตามมาค่ะ ค่ะ โอ้ พามาหยังนี่ มาหยัง
พามาเก็บดอกบัวครับ
โอ้พามาเก็บดอกบัว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องนะครับ เก็บดอกบัวครับ เก็บดอกบัวไปให้ยายเอ่อใส่บาตรพระยามเช้าครับ
สิได้บ่ดอกพี่น้องเอ้ยเลิกแท้
ได้ โอเคเอาได้
ค่ะ มาเก็บดอกบัวเนาะค่ะ พี่น้อง อ่ายามเช้ายายอยู่บ้านเพิ่นใส่บาตรทุกเช้าค่ะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าตอนเช้าจนสายปานนี้ก็ยังบ่ทันได้ถึงบ้านจ้ะพี่น้องก็เลยบ่ได้บ่ค่อยได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนเช้านี่ดอกหนึ่งอยู่นี่ดอกน้อยๆนี่ดอกมันอยู่ใกล้ๆเห็นแต่ว่า อยากได้อยากได้อยากได้เนาะค่ะ ดอกบัว อยากได้ดอกใดก็เก็บเอา พี่น้อง เคยได้ยินบ่หนังเรื่องนี้ <laughs>
ดอกน้อยกว่ามั้งนี่
บ่ฮู้แล้วมันบ่มีเดี๋ยวย่างไปเบิ่งฝั่งพู้นก่อนก็ได้ตัว
มันมีอยู่
พู้นอูนเด้ดอกใหญ่ทาง
เม็ดบัวก็ไปให้เด็กหน่อย
เอาเม็ดบัวนำเนาะค่ะ ถ้าเม็ดบัวนี่ก็คิดถึงแต่หลวงตาเนาะพี่น้องเนาะ หลวงตาท่านฉันเม็ดบัวค่ะ
เอาตัวได้ไม่ได้เนาะ
ยังมีน้ำเลิกอยู่จ้ะ
ดอกนี้มันน้อยคนบ่
ไปเบิ่งทางพุ่นก่อนติล่ะ
โอ้แสดงว่ามันมีคนมาเก็บเลย
ยังบ่ทันมีคนลงมาน่ะ ดอกนั้นบ่ได้บ่คือย่างผ่านไป
นะ
สองดอกนั่นแหม
มันน้อย
บ่เออเอาแต่ดอกที่มันเต็ม
หาดอกงาม หาดอกงาม
ค่ะ ก็เป็นดอกบัวเนาะค่ะ อยู่ เอ่อ เป็นสระ สิบอกว่าจั่งใดล่ะเสี่ยตั้มเป็น
หาหลวงหาหลวง
สระหลวงเนาะสระหลวงสระหลวงหมู่บ้านค่ะ นี่เด้ตัวหนึ่งโอ้
โอ้
อยู่ไกลๆเลยเด้
อืม อืม
พาพี่น้องมาชมบรรยากาศเนาะค่ะ บ้านนอกบ้านนอกชมอยู่บรรยากาศ
บ้านนอกยังได้กินได้พี่น้อง
อยู่บ้านเฮาเนาะอยู่ในเมืองนี่ต้องซื้อกินเด้ค่ะ
ดอกบัวนี่อยู่ในเมืองบ่มีกินเลย
อยู่ในเมืองต้องซื้อกิน อยู่บ้านเฮายังหาเก็บกินได้อยู่ค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าโชคดีเนาะค่ะ กับอ่า ที่ได้อยู่อ่าบ้านนอกเฮา
อันนี้มันบานแล้วมันเอาไปเลยเนาะ
บ้านเราบ่เอาดอกมันโรยเอาไว้ให้มันเป็นหน่วย
มันรออยู่คนถือกล่อง
มันโรยคือคนถือกล่องเขาว่า อ่ะเอาที่สบายใจ สบายใจแบบใดก็แบบนั้นล่ะ ตกน้ำได้แม่ เว้าแต่คนอื่นหลาย
โอ้แสดงว่าหน่วยมันหลายดิ มัน มันต้อง
นั่นเด้หุ่นทางในหุ่นโอ้ตั้งหลาย
หลาย
เจ้าก็ยอมลุยน้ำติมันก็จะได้
บ่บ่ลุยดอก ลุย
บ่บ่ลุยพะนะ
เดี๋ยวมือหลังกันค่อยๆลุย
บอกให้ลุยน้ำยังมีการว่าบ่บ่ลุยพะนะ ขึ้นมาเทิงโคกเลย โอ้นี่ พอดีเลย ค่ะพี่น้อง บรรยากาศเนาะ บรรยากาศแบบบ้านๆเฮา อยู่กินแบบบ้านๆ
ลง ลงขาดูลงไป
ฮะ ตกก็แค่เปียกมันบ่เลิกดอกอยู่นี่
โอ้โหลูกตัวหัวอยู่ตรงนี้
เยอะท่วมหัวใส่เนาะ
นี่น่ะกำลังได้สองดอกนึง ดอกบัวสิไปไหว้พระไหม ได้สามดอกได้จังสิเนี่ย
ห่วย ค่ะเดี๋ยวพาพี่น้อง เข้ามาเบิ่งบรรยากาศกันค่ะมาเก็บดอกบัว ก็ได้เม็ดบัวไปฝากเด็กน้อยนำ ถ้าหลวงตาฉันนี่ก็ ต้อง เอาเปลือกออกพร้อมเนาะค่ะ ท่านก็จะฉันได้ อิหยัง นี่ค่ะพี่น้อง ดอกบัวขาว เป็นตามธรรมชาติเนาะค่ะ ความงามความงดงาม นะคะของ ธรรมชาติ นี่แหละที่เพิ่นบอกว่าบัว โผล่พ้นน้ำเนาะค่ะบัวใต้น้ำ ปรมัตถ์บัวบ่ทันพ้นน้ำ คือ นี่ค่ะทางไป เบิ่งว่าพี่น้อง กับบรรยากาศท้องทุ่งบ้านไร่บ้านนา สิมีหลายๆอย่างเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ค่ะ เดี๋ยวดอกนี้ใหญ่มันอยู่ไกลบ่ ตอนเช้ายายก็สิใส่บาตรซุมื้อ พาวัดป่าลานหินตัดค่ะสิได้ไปถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง ท่าน เดินรับบิณฑบาตเนาะค่ะทุกเช้า ยายอยู่บ้านก็สิใส่บาตรทุกเช้าจ้ะลุกขึ้นมาแต่เดึกเนาะค่ะ ใส่บาตรแต่เช้าหนูก็อยู่แต่ป่ายางค่ะ เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเห็น ค่ะเสี่ยตั้มเพิ่นไปเก็บบัวว่ามันจะได้มาหลายบ่ มันอ่ายังมีน้ำค่ะ ยังมีน้ำอยู่ ฟังทางผุ่นอ้อมไปบ่น่ะพ่อ ผุ่นแม่พ่ออ้อมไปฟังผุ่นบ่ได้บ่มันเป็นน้ำเบิดบ่
เป็นหน้า
บ่ฟังทางนั้นแหม นั่นแหมฟังทางนั้นแหมอ้อมไปมันเป็นน้ำบ่
มันหก หลายแล้วพี่น้อง
ไหนเอา
เล็กน้อยกินหมูเบื่อแล้วทำยังไงกัน ไปขึ้นไปเป็นแปลนกัน
อ่าโอ้ยซองอย่างนี้ นี่เนาะค่ะมื้อนี้พามา ป่าบัวพี่น้องค่ะ พาพี่น้องมาป่าบัว ได้ดอกบัวเนาะค่ะ ไปไหว้พระแล้วก็ไปให้ อ่าเด็กน้อยเนาะค่ะไปไปให้เด็กน้อยอยู่บ้าน นี่จ้าค่ะ
ไป
ค่ะนี่บรรยากาศเนาะค่ะป่าบัวเนาะ
ไป
บรรยากาศป่าบัว พี่น้องคะ ถ้าอยากใหม่ก็จะมาเก็บใหม่ค่ะอยู่หนองกลางหมู่บ้านบ่ไกลจากบ้านจ้ะ ห่างจากบ้านประมาณครึ่งโล
สวัสดีครับยายใส่บาตร วันนี้จะไปยายใส่บาตรครับ
ตัวนี้ไปให้ยายใส่บาตรมื้ออื่นเนาะค่ะ ไปพับให้ยายใส่บาตรมื้ออื่น ค่ะ อ๋อตัวนี้ดอกใหญ่ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องพาพี่น้องอ่ามาจากป่ายางเนาะค่ะแล้วก็ มาพ้อเม็ดบัวกับดอกบัวเนาะค่ะ ทางล่างก็หลายอยู่พี่น้องแต่มันต้อง อันลงไปนะคะแต่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะค่ะที่ YouTube ตั้ม ดั้มซิ่ง อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในทุกๆคลิปของตั้ม ดั้มซิ่งนำเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ